สวัสดีครับ ผมกุ๋ยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องขณะเดียวกันผมเองก็นำพระทองคำทั้งหมดนี้จะไปโชว์ในงานนะครับ การที่ผมเอาไปโชว์ประกวดในงานนี้ก็เพื่อจะมา ตบหน้าพวกเซียนกำมะลอที่ ไม่เคยเห็นแล้วก็ทำตัวเป็น แหมทำตัวเป็นเซียน กำมะลอนี้เที่ยวบอกว่าไม่มีมึงไม่มีแต่กูมีนะไม่ใช่ว่า เอ็งไม่เคยเห็นแล้วก็เที่ยวไปว่าคุณหรือไม่มีเขามีเขาต้องบอกมึงไหมหลวงพ่อสร้างต้องบอกพ่อมึงเปล่าก็ไม่ได้ต้องบอกนะแล้วมึงมีปัญญาเห็นเหรอมึงก็ไม่มีปัญญาเห็นเพราะบางพระบางองค์นี้อายุตั้งเกือบ100 ปี นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อันดับแรกนะครับ ผมจะให้ท่านชมนะครับก็จะชมตั้งแต่ตรงที่เริ่มต้นที่พระปิตานะครับปู่ไข่ วัดเชเลนเริ่มต้นนะครับผมจะให้ดูนะครับพระปิตาหลวงปู่ไข่วัดเชเลนผมเชื่อว่า น้อยคนที่จะเห็นของจริงนะครับ นี่เป็นทองคำนะครับ เป็นหลวงปู่ไข่วัดเชเลนปี2472นะครับ ปิดตานะครับ แล้วนอกจากปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชเลนนี้ผมจะโชว์ท่านด้วยชุดเบญจภาคีเหรียญซึ่งผมก็เอาเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชเลนมาโชว์ท่านนะครับว่าของแท้เป็นยังไงกับเซียนกำมะลอที่เล่นกันอยู่เป็นของเก๊มันเป็นไงหน้าตาเป็นยังไงนะครับปู่ไข่นี่ดูไม่ยากนะครับ เพราะว่าปู่ไข่นี้1เป็นห่วงเชื่อมอันดับแรก2ยันท่านแขนขวาของท่านนี้ ยันนี้จะต้องไม่ติดนะครับ จะต้องมีเว้นช่องนะครับไอ้ที่ติดกันนั้นคือปี2515เอามาถอดพิมพ์นะครับส่วนใหญ่จะเป็นของเก๊นะครับ แล้วก็3นะครับสังกติต้องไม่ปิ้นนะครับจะไม่ปิ้นไม่แตกนะครับ3ข้างหลังก็คือยันของหลวงพ่อจานนี้จะเป็นลายมือเดียวเลยนะครับ ถ้าคุณ ได้เห็นรอยจานแล้วท่านจะไม่โดนหลอกอีกนะครับ เอาละเหรียญต่อไปนะครับเราจะดูเหรียญปู่ไข่นะครับ2472นะครับเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผมเชื่อว่าแฟนๆพระเครื่องที่จะเห็นของแท้น่าจะยังไม่ค่อยจะเห็นนะครับนี่แหละไปอยู่ในชุดเบญจภาคีเหรียญ นะครับคนอื่นไม่สามารถเอามาเป็น องค์กลางได้แต่ของผมมีผมก็สามารถเอามาเป็นองค์กลางได้ นะครับคุณดูความพระแท้ๆที่ความสวยแค่ไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดู ด้านรอยจานข้างหลังข้างหน้านี้เราต้องเป็นห่วงเชื่อมนะครับห่วงต้องเป็นห่วงเชื่อม2นะครับ ยันต้องไม่ติดแขน 3 สังกติต้องไม่ปิ้น 4 ยันข้างหลังต้องคมชัดนะครับ แล้วเส้นเล็กๆนะครับถ้าคุณจำรอยจานนี้ ได้คุณจะไม่โดนหลอกเพราะว่าไม่สามารถก๊อปปี้ได้นะครับ นี่คือหลวงปู่ไข่วัดเชนเลน2472นะครับ พวกเซียนกำมะลอที่ไม่เคยเห็นแม่ ให้เบิ่งตาดูซะจะได้ไม่โง่อีกต่อไปนะครับสำหรับองค์ที่2นะครับก็จะเป็น หลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับหลวงพ่อกันวัดพญาต2469นะครับของแท้ๆแฟนๆพระเครื่องดูให้ชัดเจนนะครับอันดับแรก ตาต้องเป็นเม็ดนะครับไอ้ที่เราเห็นในท้องตลาดนี่ล้วนแล้วแต่ตาโบทั้งนั้นนะครับจะไม่มีเม็ดนะครับ คุณดูให้ดีนะครับว่าเม็ดเล็กๆคมกริบเลยจะเป็นเม็ดเล็กๆ2เม็ดนะครับ คมมากนะครับ แล้วด้านหลังเดี๋ยวเราจะดูนะครับด้านหลังนี้ขอไข่บอใบไม้เนื่องจากเวลาเขาแกะแม่พิมพ์แกะ เส้นแล้วพาดก็เลยทำให้มี2เส้นนี้ทะลุขึ้นมานะครับ แล้วที่เราเห็นทั่วไปจะเห็นจางๆอยู่แค่บอใบไม้ขอไข่จะไม่เจอนะครับ พวกนี้สำหรับผมไม่เล่นนะครับถ้าเล่นต้องเล่นแบบนี้แล้วท่านเห็นแบบนี้ท่านจะได้เหรียญที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับก็คือต้องมีตำหนิหลายตำหนินี้คือดูง่ายที่สุดเลยนะครับไม่จำเป็นต้องดูเยอะหยิบขึ้นมาปุ๊บมองทีเดียวรู้เลย1ตาต้องเป็นเม็ด2ข้างหลังขึ้นมาขอไข่บอใบไม้ต้องมีเส้นที่แตกออกไปนะครับทะลุขึ้นไป นี่คือ2469นะครับหลวงพ่อการวัดพญาตนะครับ องค์ที่3ก็จะเป็นหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังนะครับยันสีนะครับ ชุดนี้จะอยู่ในชุดเบญจภาคีของผมเองนะครับชุดนี้ผมสั่งตามตลับเพชรทั้งหมดนี้อยู่ในเซตเดียวกันทั้งหมด ก็คือให้เป็นชุดเบญจภาคีเหรียญ ท่านที่สนใจสามารถไปดูในงานแล้วถ้าคุณชอบสามารถซื้อแล้วส่งประกวดได้เลยนะครับแต่ถ้ากรรมการไม่รับคุณคืนผมได้ นะครับ นี่คือ ปู่เอี่ยมนะครับ2467นะครับยัน4นะครับ ส่วนอีกเหรียญนี้ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่สุขวัดประคองมาขามเท่า2466นะครับคุณจะดูซิว่าสวยขนาดไหน นะครับ เหรียญทั้งหมดนี้ผมต้องใช้จำนวนเหรียญที่มากแล้วมาคัด หน้าเหรียญสีเดียวกันทั้งหมดนะครับ บางอย่างต้องมี10กว่าองค์ถึงจะคัดได้องค์หนึ่งที่หมายถึงว่าหน้าสีทั้งหมด5องค์ต้องหน้าเดียวกันหมด นะครับนี่คือ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมาขามเท่า2466นะครับ แล้วส่วนอีกเหรียญต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อม2484นะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นว่าพระสวยจะเป็นยังไงกับคุณที่คุณไปเห็นกับพวก เซียนกำมะลอ จะมีสวยแบบนี้หรือเปล่านะครับเหรียญต่อไปจะเป็นหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะครับ ถ้าจะดูของสวยแล้วก็ดูที่เหรียญง่ายๆคุณต้องดูจากเหรียญทองคำนะครับเพราะเหรียญทองคำ เป็นเนื้อโลหะนิ่ม นะครับแล้วก็ปั๊มบล็อกแรกๆเพราะฉะนั้นตำหนิติเตียนทุกอย่างจะคมชัดนะครับ ส่วนที่เราไปดูทองแดงทองแดงพวกนี้บางทีมันก็เก๊มั่งอะไรมั่งนะครับแล้วก็ไม่สวยไม่คมนะครับ ส่วนอีกเหรียญต่อไปนี้จะถือเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ ก็ว่าได้นะครับ ก็คือหลวงปู่โต๊ะนะครับที่ผมจะโชว์นี่คือหลวงปู่โต๊ะปี 2510 รุ่นแรกนะครับ ซึ่ง ทางหลวงปู่โต๊ะนี้ทำให้กับยมอุปถากโดยเฉพาะนะครับมีการตอกโค้ดนะครับ ของผมนี้ เหรียญที่โชว์นี้คือมีถึง15โค้ด ผมมีจาก1โค้ดถึง16โค้ดแต่ผมเอา15โค้ดมาโชว์นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะดูตำหนิดูจากนั้นได้นะครับขยายใหญ่รูปใหญ่ให้ท่านแฟนๆพระเครื่องชม แล้วจำได้ไหมที่โค้ดอยู่ตรงไหนชี้ได้ไหม ท่านลองค่อยๆดูนะครับว่ามี เดี๋ยวนะครับ ผมจะชี้ให้ท่านดูนะครับ จากข้างล่างสุดนะครับข้างล่างสุดนี้1โค้ดนะครับ1โค้ดแล้วก็ถอยไปนี้ก็จะเป็น2โค้ด3โค้ด4โค้ด4โค้ดนะครับแล้วก็เลข1เป็น5ในโบนี่6ขวาโบ7นะครับแล้วก็8 9 10นะครับมา10นี่คือ10อยู่ตรงนี้นะครับ10แล้วขึ้นมา11นะครับ12 13 14 15นะครับ ที่สังกตินี้คือ15โค้ดนะครับ ท่านขยายใหญ่ก็ได้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านไม่เคยเห็นนะครับนี่คือ หลวงปู่นี้ทำให้กับโยมอุปถาก เท่านั้นนะครับ ผมมีตั้งแต่1โค้ดถึง16โค้ดนะครับแต่ว่าผมวันนี้ผมหยิบเอา15โค้ดมาโชว์ท่านนะครับ